รวยหมื่นล้าน แอมพิธาน แฟนของออมสุชาทำงานอะไรคะ เปิดตัวคบกับออมสุชาอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2017 ค่ะ ก็ทำเอาหลายๆ คนอยากจะรู้ประวัติของนักธุรกิจหนุ่มคนนี้ นั่นก็คือนักธุรกิจหนุ่มแอมพิธาน เพราะกิตติศักดิ์ความรวยนั้นระดับต้นๆของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับหนุ่มแอมพิธาน องโคสิทธิ์นักธุรกิจหนุ่มหล่อมาดเนี้ยบ ทายาทธุรกิจผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในอาเซียน และใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก มูลค่าธุรกิจนับหมื่นล้านบาท ปัจจุบันนี้หนุ่มแอมพิธานดำรงตำแหน่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการบมจ. KCE อิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้แอมยังรั้งตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท The Face Shop ประเทศไทยอีกด้วย สำหรับ KCE Electronics เริ่มก่อตั้งในปี 2525 ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี 2531 ค่ะ และแปลสภาพมาเป็นบริษัทมหาชนในปี 2535 ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน 500 ล้านบาท เรียกชำระแล้วรวม 462.497 ล้านบาทค่ะ KCE Electronics เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแผ่นพิมพ์ หรือ PCB ซึ่งเป็นแผ่น Epoxy Glass ที่มีสื่อนำไฟฟ้าเช่น ตะกั่ว ทองแดง เคลือบอยู่ภายใต้เครื่องหมายการค้า KCE ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นชิ้นส่วนสำคัญขั้นพื้นฐานในการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ รวมถึงเป็นเครื่องมือสื่อสาร โทรคมนาคม เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกประเภท ป้อนให้กับแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก โดยเมื่อปี 2557 บริษัทของหนุ่มแอมนั้นทำกำไรไปได้สูงสุดถึงหลักหมื่นล้านค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือธุรกิจภายในครอบครัวของหนุ่มแอมทั้งหมดเลยล่ะค่ะ แหมเรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยค่ะ